เป็นวัน คล้ายวัน สวรรคตของในหลวงรอเก้าของพวกเราเนาะพ่อหลวงของพวกเราเนาะ แล้วพวกเราก็ได้มา ใส่บาตรทำบุญระลึกถึง พระคุณเนาะ คุณงามความดีของพระองค์ความเมตตาของพระองค์ที่มีต่อประสบนิกรหรือพวกเราเนาะ หลวงตา ก็ได้มีส่วนร่วมวันนี้ได้มาบิณฑบาตเนาะ เมื่อวานนี้หลวงตาก็บิณฑบาตที่บุรีรัมย์เนาะหนองกี่ ก็เรียกว่าคนคงไม่เยอะมั้งว่างั้นเนาะคิดเพราะว่าเป็นหน้ากฐินคงไปทอดกฐินจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เนาะ เออคิดผิดเนาะ อ่าอ่าถือว่าคิดผิดก็แล้วกันเห็นคนมาทำบุญ มากมายเหมือนกันเหมือนเดิมที่เมืองโบราณเนาะ แล้วพระเราจะไปไหนกันเนี่ย ฮะ อ๋อขยับไปหน่อยพงเทพไปเขาเป็นห่วงตากแดดว่างั้นเถอะ เอาพระมาตากแดด เนาะอืมนะ เขาคิดว่าพระกรรมฐานนี่ต้องมีความอดทนเนาะเดินตากแดดมานั่งตากแดดลองดูเนาะเออ อ่าที่จริงพระกรรมฐานเนี่ยอย่างหลวงตาเนี่ย ตั้งแต่บวชมาเนี่ย เดิน เดินจนจนตีนเนี่ยเท้าเนี่ยหนา หนาขึ้นหนาขึ้นเนาะ จนเหยียบเหยียบน้ำไม่ไม่ไม่เข้าอ่ะ เนาะ อ่าปกติก็เดินไปตามป่าตามเขาไม่ได้เดินเข้าตลาดเหมือนทุกวันนี้นะ พระป่าสมัยก่อนเขาจะเดินที่ไม่มีคนไง อ่าเดินหลบไปเข้าป่าเข้าเขาไปก่อนเนี้ย น้ำหนักก็น้อยมาก ตั้งแต่อยู่ในป่าเนาะ คือไม่ค่อยได้ฉัน ไม่ไม่ไม่ได้มีของดีๆเหมือนของใส่บาตรอย่างนี้หรอก ยิ่งไปอยู่กับพวกชาวเขาเนี่ย บางทีมีข้าวเหนียวแล้วก็ พริกป่นแหละเขาเขาทำอาหารพริกป่นห่อใส่เกลือใส่กับใบตองอ่ะใส่บาตรให้ก็แค่นั้น เนาะ และส่วนมากพระกรรมฐานเนี่ยจะไม่ค่อยออกมาฉันข้าว สองสามวันสี่วันห้าวันค่อยฉันหนหนึ่งเนาะ คืออาศัยอาศัยป่าเขาเพื่อได้นั่งดูจิตดูใจตัวเองเนาะดูความคิดตัวเอง นะนี่วิถีของพระป่าเนาะ ซึ่งผิดกับวิสัยของคนที่อยู่ในเมืองเนาะเออนะ กลางค่ำกลางคืนก็จะอยู่คนเดียวกับเทียนเล่มนึงอยู่อย่างเงี้ยเนาะจน หลายปีที่หลวงตาเข้าไปอยู่อย่างนั้นอยู่คนเดียวเนาะ เอ่อจนปี ปีเมื่อเจ็ดปีที่แล้วเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว บังเอิญอยู่ๆเขาเอาโทรศัพท์มาถ่ายเนาะ มาถ่ายหลวงตา ถ่ายแล้วเขาเอาไปลง YouTube ไง อ่ะ นี่เขาจะหาว่าพระสิ้นคิดนี่เป็นพระโซเชียล ที่จริงหลวงตาทำไม่เป็นนะ เออ ตอนนั้นมีคนมาถ่ายแล้วเอาไปลง YouTube ปรากฏว่าลงแค่คลิปสองคลิปเนี่ย ดังเลย มีคนเข้ามาด่าประมาณสามหมื่นกว่าคอมเมนต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด่าอย่างเดียวเลย พอด่าไปด่ามาเริ่มมีฝ่ายค้าน เริ่มมีฝ่ายค้าน นะเออมีฝ่ายค้านเถียงกันอยู่ทั้งวันน่ะเขาทั้งคืน ในโซเชียลคอมเมนต์น่ะเกือบสามหมื่นสี่หมื่นน่ะเห็นไหม เอาไปเอามา ก็เลยมีคนรู้จักพระสิ้นคิดเกิดขึ้น เห็นไหม อ่าทุกวันนี้ก็เลยได้ออกมาจากป่า นะ ออกมาจากป่าเข้าสู่เมืองเนาะนี่เป็นเวลาประมาณหกปีแล้วเจ็ดปีแล้วเห็นไหม ออกจากป่ามาเมื่อก่อนไม่ค่อยได้พูด โดยเฉพาะพระป่าเนี่ยเขาไม่ได้เรียนหนังสือ ไม่ได้อ่านหนังสือครูบาอาจารย์พยายามไม่ให้อ่านเลยให้ลืม รู้ไหม พระป่าเนี่ยจะไปลืมรู้จักไหมลืมอ่ะ แต่พวกเราเนี่ยชอบจำ มันเลยทุกข์ไง ฮะ ส่วนมากมันจะจำแต่เรื่องไม่ดีนะเรื่องดีเนี่ยมันไม่ค่อยจำ สังเกตดูนะ เออนะ อ่า ทำไงเราจะลืมได้ง่ายลืมให้อยู่ปัจจุบันให้ได้ไม่อยู่กับอดีตไม่อยู่กับอนาคตนี่คือวิถีชีวิตที่จะต้องไปฝึก เนาะ อ่าวันนี้เป็นวันอ่าวันวันสติเนาะวันสตินะอ่าในงานเขาเรียกว่าวันวันสติเนาะ เพราะการฝึกสตินี่แหละ เพื่อจะตัดกระแสแห่งอดีตหรืออนาคตให้อยู่ปัจจุบัน แต่พวกเราเนี่ยคนทั่วไปเราจะอยู่ในอดีตหรือก็ ไปไปไปอนาคตหรือเรียกว่า ไปสู่วันพรุ่งนี้หรือมื้อรืนนี้เราชอบวางแผนเห็นไหม ส่วนเรื่องอดีตเนี่ยพวกเราจะลืมไม่ลง เราจะทุกข์กับเพราะเราลืมไม่ได้ เห็นไหม เราอยู่ปัจจุบันไม่ได้เราอยู่แต่อดีตแล้วก็อยู่กับอนาคตหรือเรียกว่าคนทั่วไปเนี่ยอยู่ด้วยความหวัง ความหวังนั่นแหละคืออนาคต แต่พระพุทธเจ้าสอนให้พระเนี่ย มาฝึกเพื่อจะอยู่ยังไงให้อยู่ปัจจุบัน เห็นไหม ให้ลืมอดีตให้ลืมเมื่อวานเนี้ยทำได้ไหมอย่าประมาณนี้ เพราะนั้นต้องอาศัยสติที่มีกำลังมากที่จะตัดกระแสอดีตและอนาคตคือตัดกระแสแห่งความคิดไงไม่มันคิดระลึกถึงอดีตอนาคตปรุงไปสู่อนาคต เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องยากที่มนุษย์ ที่จะไม่ให้คิดเห็นไหม เราฝึกเพื่อจะไม่ให้คิดนะฝึกปฏิบัติธรรมเนี่ย เห็นไหมเพราะเราทุกข์เพราะความคิดไง คิดถึงแต่เรื่องอดีตคิดถึงแต่เรื่องอนาคตอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมคิดอยู่ทั้งวันทั้งคืนจนหลับตื่นขึ้นมาก็คิดต่ออย่างเงี้ย เห็นไหมเพราะฉะนั้น การที่จะไม่คิดเนี่ยให้มันอยู่ปัจจุบันเฉยๆอยู่มันถึงเป็นเรื่องยากสำหรับคนนะสำหรับโลกเรียกว่าโลกไปอยู่ตรงนั้นเราได้อยู่คนเดียวไม่มีสิ่งที่มากระทบหูอ่าอ่าตาหรือจมูกเห็นไหมเราไปอยู่ในป่านั่งอยู่คนเดียวบนป่าบนเขาลึกๆอย่างเงี้ยเห็นไหม เราจะอยู่ปัจจุบันได้ โดยเฉพาะกายวิเวกจิตก็จะวิเวกเราก็จะมองเห็นชัดเจน ของความคิดที่มันคิดไปถึงคนนั้นคิดถึงคนนี้เห็นไหม เออกลางคืนมามันก็จะกลัว เห็นไหมเราจะเห็นชัดเจนมากว่ามันกลัว มันเหงา เห็นไหม เออเราจะเห็นความดิ้นรนของจิตเราใจเรา ที่จะไปหวังพึ่งพึ่งพิงสิ่งข้างนอกพึ่งพิงคนอื่นเห็นไหม เออเราไม่เคยพึ่งพิงตัวเองเลยเห็นไหม นี่คือการปฏิบัติธรรมเห็นไหม อ่าจนฝึกสติ จนมีกำลังเป็นมหาสตินั่นแหละเราค่อยจะรู้เรื่องพวกนี้เห็นไหม อ่ามันเป็นเรื่องที่บางทีพูดเรื่องธรรมะนี่ก็เหมือนพูดเรื่องนกให้ปลาฟังไง อ่า เพราะอยู่ๆเนี่ยเราทิ้ง ทิ้งคนออกไปไปอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยในป่าลึกๆอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่สวนกระแสมากจริงไหม อ่าเห็นไหมเพราะฉะนั้นพระที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย นะที่มาบิณฑบาตเนี่ยส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นทั้งหมด อ่าเห็นไหม อ่าพวกเราจะไม่ค่อยได้สนใจเรื่องปัจจัยสิ่งของพวกนี้ นะ อ่านะพวกเราก็จะอาศัยแต่ข้าวบิณฑบาตหรือฉันเพื่อเลี้ยงชีพไปวันๆ อ่าเพื่อจะได้อาศัยร่างกายนี้เข้าไปประพฤติปฏิบัติธรรมเท่านั้น นะ นี่มันเลยสวนกระแสกันมากๆนะ เพราะฉะนั้นวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์หรืออ่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระป่ากรรมฐานทั้งหลายก็จะไม่ได้ พะวงกับเรื่องการขบฉันเท่าไหร่ เพราะท่านฝึกมาดีแล้วฝึกมาตลอดเวลาตั้งแต่บวชตั้งแต่ออกเดินธุดงค์แล้วเห็นไหม เจ็ดปีที่หลวงตาเข้ามาสู่เมืองเนาะ ได้มาพูดเรื่องอผลงานผลที่หลวงตาปฏิบัติมาว่าเป็นอย่างไร นำสิ่งที่เราเผชิญมาจากความเป็นจริงที่เราเจอมาว่าจิตใจเราเป็นยังไงประมาณนี้ อ่ะ เพราะฉะนั้นการพูดถึงเรื่องตัวเองนี่แหละ ว่าตั้งแต่ออกจากบ้านทิ้งครอบครัวเนาะ ถึงปัจจุบันนี้เป็นเวลาสิบกว่าปีแล้ว นะเอ่อส่วนมากจะไม่ได้พูดได้คุยกับใครเลย หลวงตาเนี่ยไม่ได้พูดมาหลายปีนะ เพราะไปอยู่คนเดียวในป่า มาพูดใหม่ๆเนี่ยพูดไม่กี่คำก็ไม่มีเสียงแล้วเพราะมันไม่ได้พูดมานานเห็นไหม เออเพราะชอบไปอยู่คนเดียวเพราะว่าการปฏิบัตินี้ต้องละเอียด อ่าไม่ว่ากรรมทางอ่าอ่าวจีกรรมกายกรรมมโนกรรมเนี่ยต้องระมัดระวังละเอียดมากในศีลสมาธิปัญญาเพื่อเจริญศีลสมาธิปัญญาหรือไตรสิกขาให้เจริญขึ้นเนาะ อ่ามาวันนี้หลวงตาก็ได้มาเห็นพวกเราที่มีศรัทธา นะ มาทำบุญให้ ระลึกถึงในหลวงพ่อหลวงของพวกเราและหลวงตาพระสิ้นคิดหลวงตาสินทรัพย์ ก็ได้มาบิณฑบาตมีส่วนร่วมเนาะ อาจจะเก้ๆกังๆบางคนเนี่ยมีคนหลายคนเนาะ ว่าทำไมหลวงตาต้องใส่รองเท้าบิณฑบาต เห็นไหม นะ หลวงตาเนี่ยที่ใส่รองเท้าบิณฑบาตคือหลวงตาเนี่ยเท้าเป็นเชื้อรา ทีนี้หมอเขาห้ามเหยียบดิน ตอนรักษาอยู่เนี้ย ไม่ให้เหยียบดิน นะเขาก็เลยให้ใส่รองเท้า เนาะ เออนะปกติเราก็ไม่ไม่ได้ใส่หรอกแม้แต่ไม่บิณฑบาตก็ไม่ใส่หรอกเมื่อก่อน <laughs> เห็นไหม แต่ทุกวันนี้หมอเขาสั่งต้องฟังฟังคำสั่งหมอ เออหมอเขาว่างั้นก็จะไม่หาย เท้าเป็นเชื้อราคืออ่าเป็นอ่าอ่าเป็นอะไรก็ไม่รู้มันกินเล็บกินอะไรประมาณนี้ เห็นไหม ก็เลยกำลังรักษาอยู่เนาะ เออ ผู้คนก็จะถามและบางคนก็ถามพระอะไรว่าสูบบุหรี่ นะใช่หลวงตาเป็นคนติดบุหรี่ นะแต่ตอนนี้ไม่สูบหรอกเนาะเพราะว่าอ่านั่นหลวงตาเนี่ยว่าเมื่อก่อนหลวงตาเป็นโยมหลวงตาก็ไม่สูบนะ หลวงตาจะไม่ไม่ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ตอนเป็นโยม ทำไมถึงถึงทนได้ อ่าเพราะตอนนั้นอยู่กับภรรยาภรรยาไม่ให้สูบ เราจะเป็นคนที่เป็นผัวที่กตัญญูไง เออฟังคำภรรยา ภรรยาไม่ชอบก็เลยไม่สูบ พอเราออกมาจากบ้านทิ้งมาไปอยู่คนเดียวไปอยู่ป่าเขาลำเนาไพรบางทีเราก็เลยสูบยาเส้นเมื่อก่อนมีโยมเอามาถวายก็เลยติดยา เห็นไหม ติดมานานแล้วล่ะ นะบางคนว่าทำไมพระต้องสูบบุหรี่ หลวงตาก็เลยว่ากูลองต้มกินแล้วมันไม่ work ว่างั้นเถอะกูก็เลยสูบว่างั้นเนาะเออเพราะฉะนั้นทุกคนก็คิดไปสารพัดสารเพ เนาะไม่เป็นไรหรอกนะเอออ่าว่าบอกว่าเป็นมะเร็งปอดคนไม่สูบมันก็ตายก่อนกูไปเยอะแยะอยู่เนาะเออจริงไหม เออตัวใครตัวมันเนาะเออนะเกิดมายังไงก็ต้องตายอยู่ดีเนาะแต่ก่อนจะตายต้องมีคุณงามความดีประพฤติปฏิบัติในทางที่ดีทำความดีเพื่อตัวเองเพื่อคนอื่นเพื่อแผ่นดินเพื่อประเทศชาติเราเนาะ อ่าหลวงตาเนี่ยเนาะ ตั้งแต่เป็นโยมก็ไม่เคยทำความชั่วนะ จริงๆหลวงตาก็เป็นเหมือนพวกเราเนี่ยแหละชอบใส่บาตรชอบทาน ชอบปฏิบัติธรรมทั้งครอบครัวนะ เห็นไหมตั้งแต่ไม่บวชแล้วนะ เพราะฉะนั้นผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลายเนี่ยย่อมไม่ประพฤติถึงประพฤติถึงความชั่ว ละเว้นออกจากความชั่วเนาะ เราก็สร้างแต่กุศลกรรมเนาะ เพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นต้องมาบวชหรอก ถ้ามีเจตนาที่เป็นกุศลแล้วถือว่ามันเป็นกิจของเราเป็นหน้าที่ของเราที่ทำความดีทำกุศลให้เจริญขึ้นเจริญขึ้นเหมือนพวกเรามาทำวันนี้ก็ได้สถานที่คือเมืองโบราณเป็นตัวเชื่อมต่อนะตัวเชื่อมระหว่างพระหรือเรียกว่าทำเชิดชูศาสนาขึ้นมาเห็นไหม หลวงตาก็อนุโมทนากับ ผู้บริหารเมืองโบราณเนาะเออนี่เห็นไหมได้มีกิจกรรมดีๆเหมือนวันที่ยี่สิบแปดเห็นไหม โอ้คนเยอะมากนะเออคนเยอะมากที่พวกเรามารวมน้ำใจกันวันนั้นหลวงตาหาเงินสร้างถนนได้เลยนะ เห็นไหม เอออ่านี่ก็ยังโทษกูอยู่เนี่ยว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์ หาเงินไปให้ทหารว่างั้นที่จริงเนี่ยหลวงตาพูดอยู่ตรงนี้อยู่ตลอดว่าทหารเขาไม่ได้มาขอหลวงตานะ ทหารเขาแค่เอาเขาเป็นลูกศิษย์เขาเอางานมาให้ดูว่าเอออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันเละมากเลยนะ อ่าหลวงตาอ่าเขาอยากเอาลูกลังหลวงตาก็เลยบริจาคปัจจัยไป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 ทำลูกลังมาก่อนแล้วทำถนนมาหลายสายแล้ว อ่า ทีนี้ ถนนมันอ่ะสิบห้าสิบสิบสามสิบสามกิโลกว่า หลวงตาว่ามันเละมากเอาอย่างนี้ไหมเทคอนกรีตเลย นะ เวลารถทหารวิ่งไปยังติดเลยแล้วรถเวลาขนอะไรเข้าไปอย่างเงี้ย มันจะเข้าไปได้ยังไงรถถังก็เข้าไปไม่ได้รถถังก็ติดหล่มคิดดูสิ จริงไหม อ่าเขาก็เลยว่าเออเอาแค่ลูกลังก็ได้เขาไม่มีงบหลวงตาว่าเอาอย่างงี้กูเนี่ยตั้งงบให้พวกมึงเลย สิบห้าล้าน ทั้งที่ไม่มีเงินนะตอนนั้นคือใจใหญ่มาก เนาะเห็นไหมจนลูกศิษย์ลูกหาผู้ใกล้ชิดว่าไม่มีตังค์หลวงตายังไปรับปากเขาอย่างเงี้ย เออ เราเชื่อในพลังแห่งคนไทยที่รักชาติ อ่า วันที่ยี่สิบแปดหลวงตาก็เลยประกาศระดมทุนเชื่อไหมวันเดียวเนี่ยได้ตั้งสิบสองล้านกว่า เห็นไหม เออ วันที่สองเงียบกริบ อ่า เออเขานึกว่ากูทะลุสิบสองล้านแล้วคงเต็มแล้วมั้งว่างั้นก็เลยไม่มีใครโอนมาเลยอย่างเงี้ย เออ จนต้องมาบอกว่ากูยังไม่พอนะเว้ย บางคนบอกข้ามช็อตไป เออถ้าเงินมันเหลือไปเนี่ยทำถนนถึงพนมเปญเลยนะเขาว่า กูบอกเอาให้มันพอซะก่อน <laughs> แหมคิดไปไกลว่าถ้ามันเหลืออย่างเงี้ยมึงถามกูหรือเปล่าว่ามันเต็มหรือยังมันพอหรือยังว่างั้นเนาะก็เลยมีเพื่อนๆโอนมาให้พอครบสามวันพอดีตอนบ่ายๆมาหลวงตาก็เลยว่าพอแล้วปิด เนาะปิดรับ ก็เลยวันวันที่แปดมั้งมอบ มอบมอบเสร็จแล้วนะมอบแล้วนะ เออไม่เหลือสักบาทเลยเนาะมอบให้ทหารไปแล้วเนาะ เออนี่เห็นไหมเป็นภาระหน้าที่ของพวกเราร่วมกันหลวงตาก็แค่เป็นสะพานบุญเป็นสื่อสะพานให้พวกเราแค่เท่านั้นนะเนาะไม่มีอะไรเนาะแล้วเราจะถึงเวลาให้อาหารพระยังเนี่ย ฮะ แล้วนะ กูเจอกูเจออาจารย์ใหญ่ไว้นักพูดอ่ะได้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 กูเลยพูดไม่เป็นเลยนะเนี่ยกูเป็น เอฟ ซี มานานแล้วเนี่ยไม่ใช่พูดเล่นนะเนี่ย เนาะ อ่าประเคนของแล้วก็จะให้พรเลยเนาะขอกินข้าวก่อนเอาให้ครูบาชัยให้พรเนาะ
พร ยะถาวะริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินาศตุ มาเตวัตวัตรายโยสุขีดีคายุโกภวะ อภิวาดานสีริสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง